การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ซึ่งมีประโยชน์ต่อมนุษย์ในการดำรงชีวิต เช่น ดิน น้ำ ป่าไม้ สัตว์ป่า และแร่ธาตุ เป็นต้น สิ่งแวดล้อม ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวมนุษย์ ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ถูกสร้างขึ้นช่วงเวลาหนึ่ง จะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ โดยมีมนุษย์เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลง การอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติ 1. การใช้อย่างประหยัด 2. การนำกลับมาใช้ซ้ำอีก 3. การบูรณะซ่อมแซม 4. การบำบัดและฟื้นฟู 5. การใช้สิ่งอื่นทดแทน 6. การเฝ้าระวังดูแลและป้องกัน การอนุรักษ์ทรัพยากรดิน 1. การปลูกพืชคลุมดิน 2. การปลูกพืชหมุนเวียน 3. ลดการทิ้งขยะและสารพิษลงในดิน 4. ลดการใช้สารเคมีในดิน การอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ 1. การใช้น้ำอย่างประหยัด 2. ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ 3. จัดระบบบำบัดน้ำเสีย การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ 1. ไม่ตัดไม้ทำลายป่า 2. ปลูกป่าทดแทน 3. ไม่บุกรุกพื้นที่ป่า การอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์ป่า 1. ไม่ล่าสัตว์ป่า 2. เพาะเลี้ยงขยายพันธุ์สัตว์ป่า 3. รักษาและตรวจสุขภาพ การอนุรักษ์ทรัพยากรแร่ธาตุ 1. ใช้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ใช้แร่ชนิดอื่นทดแทนกัน ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผมหวังว่าทุกคนจะช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรของโลกได้อย่างคุ้มค่า ขอบคุณครับ